โอเคนะครับ อันนี้เป็น ต่อไปก็จะเป็นรายงานการเงินประจำงวดที่สองนะครับ ก็ ทำตอนไหนนะครับทำหลังจาก ผ่าน ผู้ดูแลโครงการได้กดผ่านอนุมัตินะครับ เราก็มาที่รายงานการเงินตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถอยไปนิดนึงนะครับ บางโครงการ จะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ มันจะออกมาประมาณนี้แล้วก็กดสร้างรายงานการเงิน ทีนี้วันที่นะครับ สำคัญก็คือวันที่งวดรายงานเนี่ยที่จะรายงานรอบนี้วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ เพราะจะไปเชื่อมโยงกับตัวกิจกรรมที่ดำเนินการในแต่ละ งวดนั้นๆนะครับ เชื่อมโยงกับ ตัว คลิปก่อนนะครับที่ ทำไปในเรื่องของงวดที่หนึ่งนะครับ เงินตัวนี้ เงิน ยอดยกมานะครับ มาจาก Excel ที่เราทำไว้เมื่อสักครู่อ่านะครับ ยอดยกมาตรงนี้จะเป็นเงินสดในมือนะครับ เงินสดในมือ นะครับ ติดลบมีเครื่องหมายลบด้วย หนึ่งสี่หกหกเจ็ด จุดหนึ่งเจ็ด อ่าครับ ทีนี้งวดนี้ยังไม่มี กองยังไม่ได้โอนมานะครับ ก็สูตรไปดอกเบี้ย มกราคมภาไม่แน่ใจถ้าบางโครงการจะมีบางโครงการจะไม่มีส่วนมากจะไม่มีนะครับ แล้วก็อันเนี้ยที่ไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ถ้า ชุมชนหรือโครงการไหน เบิกเงินห้าร้อยบาทออกมาแล้ว นะครับ อ่า เบิกเงินในบัญชีออกมาแล้วห้าร้อยบาทไม่ต้องใส่ห้าร้อยบาทในส่วนรับในส่วนนี้นะครับ แต่ถ้าชุมชนไหนยังไม่ได้เบิกเงินมาให้ใส่ห้าร้อยบาทในส่วนนี้นะครับซึ่ง ดูได้จากอันนี้นะครับ ห้าร้อยบาท ครับตรงนี้ นะครับ ต่อไปก็เราทำเหมือนเดิมครับ งวดที่สอง อันนี้ทำให้เข้าใจงวดที่หนึ่งงวดหนึ่ง สอง อ่ารายรับ ลบรายจ่ายเท่ากับลบ ตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกไป ทีนี้เงินสดในมือยังเท่าเดิมอยู่ Copy มานะครับตัวนี้มีสูตรอยู่ให้แล้วเลื่อนไปได้เลย อ่าครับ ทีนี้ก็ใส่เลข สองยี่สิบไอ้สองหมื่นสองร้อยแปดสิบ แปดสิบสี่จุดศูนย์หนึ่งสตางค์ปึ๊บ อ่านะครับ นี้ตัวเลขที่กองคลังหรือแผนงานร่วมทุนจะอนุมัติในงวดนี้จะเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บาท สิบเจ็ด สตางค์นะครับ นั้น จะต้องไม่เกินตัวเลขตัวนี้จะต้องไม่เกินกับ งวดที่สอง ของงบประมาณที่ตั้งไว้ในตัวสัญญาโครงการนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ